สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ สาม ปีนักษัตรเฮงรับตรุษจีน หกสิบแปด มีเกณฑ์สำเร็จเกินคาด สาม ปีนักษัตรเฮงดีรับตรุษจีน หกสิบแปด เตรียมรับความเฮงพ้นปีใหม่จีนไปแล้วซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสิบแปด ซินแสโจ้ คมสันพันธ์วิชาติกุล เผยดวงนักษัตรกล่าวว่า เป็นช่วงเวลาที่ดีของสามปีนักษัตรนี้ ที่สามารถเคลียร์ปัญหาเก่าสสางสิ่งไม่ดี ออกจากตัวเตรียมรับสิ่งที่ดีได้แก่ ปีชวด เป็นจังหวะที่ดี และอยู่ในช่วงกอบโกย สามารถหยิบจับหรือตัดสินใจได้ดีตัดสินใจสิ่งที่ไม่คาดคิดได้แม่นยำ ปีเถาะ มีความก้าวหน้าและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในช่วงหลังวันตรุษจีนไปแล้ว ที่อยากทำอะไรที่คิดไว้วางแผนจะสำเร็จสมหวังดังใจ ปีจอ เข้าเดือนที่สมพงษ์กับปีจอสุดๆหลังตรุษจีนไปทุกอย่างมีการสสางที่ค้างคาปัญหาจะหมดไปนั่นเอง อย่างไรก็ดีซินแซ่ยังกล่าวตบท้ายว่า ทุกปีนักษัตรให้หมั่นสร้างบุญทำทานทุกครั้งที่มีโอกาสจะต่อยอดให้ดวงจากที่แย่เป็นดีได้นั่นเอง ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ